ในที่สุดก็ถึงวันเดินทางของเรานะคะ ทริป Japan Korea นะคะ เราใช้สายการบินของ Korean Airlines ในการเดินทางนะคะ เพราะว่า plan ในการเดินทางของเราก็คือ Brisbane to Tokyo แล้วก็จากโอซาก้าไปโซลนะคะ แล้วก็จากโซลเราก็จะบินกลับมาที่ Brisbane นะคะ สายการบิน Korean Airlines นี่เรา happy กับเขามาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเราใช้ Economy Class นะคะ คุณสามีเป็นคนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซน จะเห็นได้ว่าเขายังมี room เหลือระหว่างขาของเขานะคะ ก็คือนั่งสบายมากนะคะ ทริปนี้เราแยกการเดินทางกับเด็กๆนะคะ ก็คือเด็กๆเขาก็จะไปสายการบิน Qantas นะคะ เพราะว่าเขามี point ในการเดินทางของเขานะคะ แล้วก็พ่อกับแม่ก็เลือกที่จะไป Korean Airlines เพราะสะดวกกันคนละอย่างนะคะ แล้วเราก็จะไปเจอกันที่โรงแรมคืนนี้ค่ะ เด็กๆคงไปถึงก่อนนะคะ เพราะว่า flight ของเด็กๆ Early นิดหน่อยนะคะ
Seven oh seven. And I gate. We, we go on at
Two sixty.
hmm?
Two sixty.
eight forty the flight is boarding.
Eight ten.
Well, eight ten. Sorry, leave at eight forty.
ตอนนี้กำลังต่อเครื่องที่อินชอน Airport เพื่อที่จะไปฮา
I didn't really look at my camera.
เนดะ Airport โตเกียวนะคะ
It comes to work at the moment. It's pretty flash, isn't it? I wish I had my camera working properly. I could take a video on it. Iberia, that one there.
Yep, that one.
Three two.
Yeah, yeah, it sort of tapers off at the back there.
You get a you get a bit more leg room out the side, and we're sort of just there like this.
It was a massive aisle. Yeah, we were chilling. It was great.
Did you go, how was your flight to Sydney? You get through?
Gonna do room tour. อันนี้เป็นห้องน้ำ โรงแรมที่เราพักกันที่โตเกียวก็คือโรงแรม The Blossom Hibiya นะคะ อยู่ที่ชิมบาชินะคะ ก็คือไม่ไกลกันกับกินซ่านะคะ ก็คือเอ่อ area ที่เราเดินช้อปปิ้งนี่ก็คือกินซ่าเลยนะคะ เพื่อนๆสะดวกมากๆค่ะ
Lovely.
Would you like to have a shower?
Yeah.
Oh, yo, yo. We're gonna dim it down.
To move stuff around in here. And the key. Key, key, key.
คืนนี้เหนื่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะคะว่าเราจะไปไหนทำอะไรกันบ้างนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากรู้ราคาเรื่องที่พักนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้ดูเป็นคลิปๆไปนะคะ แต่ตอนนี้หลังจากที่คุยกับเด็กๆนะคะ ก็คือเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นแล้วหนึ่งค่ะ มันคืออะไร เดี๋ยวตอนเช้าแม่บ้านจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะคะ ยังไงก็ขอให้นอนหลับฝันดี เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ